สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
เปิดราคาโซฟาลิซ่า BLACKPINK อันเดียวซื้อบ้านได้ทั้งหลัง เป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์สาวที่ทั่วโลกต่างจับตามองสำหรับลิซ่า BLACKPINK หรือลลิษามโนบาล สาวไทยที่ไปโด่งดังถึงประเทศเกาหลี หนึ่งในสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวง BLACKPINK ซึ่งในปีที่ผ่านมาเรียกว่าเป็นปีทองของเธอเลยทีเดียว ล่าสุดลิซ่าได้โพสต์รูปคู่กับน้องหมาบนโซฟาลงอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งงานนี้ทำเอาเหล่าบลิงทั่วโลกถึงกับฮือฮา เมื่อเจ้าตัวทำผมเปิดเหม่ง เรียกว่าน่ารักสุดๆ ขณะที่ทางเพจ Facebook Blackpink วาย จี Thailand ได้มีการเปิดราคาโซฟาตัวนี้ ซึ่งอยู่ในเพนท์เฮาส์ในคอนโดหรืออพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งของสาวลิซ่าโดยระบุว่าโซฟาของลิซ่าราคาประมาณ หนึ่งล้านเก้าแสนบาท มีขนาดที่ใหญ่กินพื้นที่พอสมควร บ้านลิซ่าต้องใหญ่มากแน่ๆ ทำเอาเหล่าบลิงชาวไทยเข้ามาคอมเมนต์ว่าซื้อบ้านได้หลังหนึ่งกันเลยทีเดียว อีกท่านบอกว่าราคาโซฟาลิซ่าฉันซื้อบ้านได้หนึ่งหลังเป็นต้น เรียกว่าทำเอาเลือกโฟกัสไม่ถูกเลยว่าจะมองลุคน่ารักน่ารักของสาวลิซ่า หรือมองโซฟาราคาหลักล้านก่อนดี วิธีคนฮอตทำอะไรก็ปังไปหมดจริงๆครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก amazing ideas dot com
ขอบคุณครับ